สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าในหัวข้อข่าวเรื่อง เรื่องจริงหรือลวงโลก ดราม่าจัดหนัก เฉียนเฟิง พิธีกรรายการชื่อดังของจีน DayDayUp ก่อนที่เราจะเริ่มเล่าข่าวของเขา เรามาทำความรู้จักกับเขากันก่อนดีกว่า เฉียนเฟิง เกิดวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี หนึ่งเก้าแปดสาม ณ เมืองเซี่ยงไฮ้ สำเร็จการศึกษาจากเซี่ยงไฮ้ Theater Academy และเริ่มทำรายการ Day Day Up ปี สองพันแปด จนถึงปัจจุบัน นอกจากงานพิธีกรแล้ว เขายังถือหุ้นในกิจการด้านการลงทุนและให้คำปรึกษา ตัวอย่างเช่น กวางโจวลุยเสียนอินเวสเมนต์ บริการให้คำปรึกษาด้านการลงทุนทางธุรกิจ การลงทุนในกองทุนขององค์กร และบริการให้คำปรึกษาด้านข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมไปถึงถือหุ้นในกลุ่มบริษัทรับจัดเลี้ยงด้วย แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็เริ่มขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พิธีกรชายชื่อดัง เฉียนเฟิง ถูกกล่าวหาว่าวางยา ทำร้ายร่างกาย ลักพาตัว และข่มขืนหญิงสาว โดยข้อกล่าวหานี้ถูกโพสต์โดย account ที่ใช้ชื่อว่าเสี่ยวอี้ พร้อมหลักฐานหน้าจอ บันทึกการสนทนาทางโทรศัพท์ และภาพหน้าจอกล้องวงจรปิด ที่เผยให้เห็นว่าฝ่ายชายดึงกระชากหญิงสาวเข้าห้อง โดยเธอเล่าว่าเมื่อปี สองพันสิบเก้า ได้รู้จักกับเฉียนเฟิง ระหว่างการบันทึกเทปรายการ โดยฝ่ายชายเป็นฝ่ายตีสนิทเธอก่อน และด้วยความที่เธอเป็นสาวต่างจังหวัด สนใจในวงการบันเทิง และติดตามรายการ จึงดีใจมากที่พิธีกรรายการดังให้เกียรติและอยากทำความรู้จักกับเธอ เธอจึงตอบรับเข้าร่วมทานอาหารค่ำ และถูกฝ่ายชายชักชวนให้ดื่มไวน์ผลไม้ จนทำให้เธอไม่มีสติ เช้าวันรุ่งขึ้น เธอตื่นขึ้นมาพบกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ว่าเธอจะตกเป็นเหยื่อข่มขืนของเฉียนเฟิง ซึ่งฝ่ายชายเสนอเงินให้เธอเพื่อปิดปากแต่เธอไม่รับ เธอพยายามรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดี ตามหาบริการรถออนไลน์ที่เป็นคนขับไปส่งเธอกับเฉียนเฟิง เพื่อนำมาเป็นหลักฐาน แม้กระทั่งยอมตรวจร่างกายแต่คดีไม่คืบหน้า จากเหตุการณ์ที่หญิงสาวเล่าผ่านเว่ยป๋อ ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ตามมาตลอดทั้งวันอย่างต่อเนื่อง เพราะมีการโพสต์ภาพที่แคปออกมาจากมือถือ เป็นภาพสนทนาที่เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ จนทำให้เฉียนเฟิง ถูกสั่งพักงานทั้งหมดจากช่องหูหนานทีวีทันที จนกว่าคดีจะกระจ่างแก่สังคม แต่ในระหว่างวันที่รอความคืบหน้าของคดีนั้น กระแสสังคมได้โหมกระหน่ำสาดใส่เฉียนเฟิงอย่างต่อเนื่อง โดยมีการเทียบเคียงกับคดีของคริสวู และวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่ผู้หญิงกล้าออกมาพูดนั้น อาจจะเพราะได้รับแรงบันดาลใจมาจากคดีของคริส ที่ตำรวจยอมสืบหาความจริง ส่วนในไทยที่คดีนี้ได้รับความสนใจเป็นพิเศษ เพราะเฉียนเฟิงเป็นหนึ่งในพี่ชายที่หวังอี้ป๋อให้ความเคารพรัก ดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่แฟนคลับชาวไทยจะรู้จักเจ้าตัว และเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของคนไทยด้วยเช่นกัน จนกระทั่งคืนวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ทางตำรวจเซี่ยงไฮ้ได้ออกแถลงการชี้แจงว่า ตามรายงานของตำรวจวันนี้ บนโลกออนไลน์กับประเด็น เสี่ยวอี้ หวังว่าคนร้ายจะถูกลงโทษ เรื่องเกี่ยวกับคดีของพิธีกรรายการโทรทัศน์เฉียนเฟิง ข้อหาข่มขืนในปี สองพันสิบเก้า เรื่องนี้ตำรวจเซี่ยงไฮ้ให้ความสำคัญมาก ได้ดำเนินการตรวจสอบในทันที และหลังจากการตรวจสอบพบว่า เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปีคศ สองพันสิบเก้า ตำรวจฉางหนิงได้รับแจ้งความจากเสี่ยว ชื่อที่ชาวเน็ตเรียก โดยบอกว่าเธอถูกกักขังในบ้านของนายเฉียน เมื่อตอนเย็นของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปีคศ สองพันสิบเก้า หลังจากพบกับนายเฉียนและเพื่อน ซึ่งได้กินดื่มร้องเพลงกัน ตำรวจรับคดีข่มขืนนี้ไว้ตามกฎหมาย และเนื่องด้วยความซับซ้อนของคดี จึงได้จัดตั้งทีมคดีพิเศษ ซึ่งประกอบไปด้วย ฝ่ายสอบสวนคดีอาญา ฝ่ายกฎหมาย และขอให้หน่วยงานอัยการเข้าร่วมการสอบสวน จากนั้นกองกำลังเฉพาะกิจได้ดำเนินการสอบสวนอย่างละเอียด และรวบรวมหลักฐาน โดยขั้นแรกได้ให้ผู้ร้องเรียนกรอกแบบฟอร์ม รับการตรวจสอบการบาดเจ็บ เพื่อทำการตรวจร่างกาย จากนั้นได้ดำเนินการสอบสวนที่เกิดเหตุโดยละเอียด ได้หาหลักฐานทางชีวภาพที่เกี่ยวข้องจากทั้งสองฝ่าย เพื่อใช้ดำเนินการระบุตัวตนบนชั้นศาล สืบค้นหาหลักฐานการเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำ ผู้คนที่เกี่ยวข้อง คนขับรถ ผู้คนในชุมชนบริเวณที่เกิดเหตุ และอื่นๆ เพื่อดำเนินการสอบสวน และรวบรวมหลักฐาน รวมทั้งข้อมูลวิดีโอของสถานที่เกิดอาชญากรรม จากหลักฐานทั้งหมดของคณะทำงานที่มีอยู่ ไม่สามารถพิสูจน์เหตุการณ์ก่ออาชญากรรมข่มขืนนี้ได้ ทำให้วันที่ สิบห้า มีนาคม ปีคศ สองพันสิบเก้า ตำรวจฉางหนิงได้แจ้งต่อเสี่ยวอี้ ผู้เสียหายว่าไม่สามารถดำเนินคดีนี้ และบอกเธอว่าสามารถนำข้อมูลที่มีอยู่แจ้งเรื่องกับหน่วยงานความมั่นคงสาธารณะให้ช่วยพิจารณาใหม่ได้ภายใน เจ็ด วัน นับตั้งแต่วันที่เสี่ยวอี้ได้รับแจ้ง แต่เธอไม่ได้คัดค้านผลดังกล่าว และลงนามยืนยันทราบผลที่ตำรวจแจ้ง จากนั้นทางราชการไม่ได้รับการยื่นขอพิจารณาคดีของเธออีกเลย ตามบทบัญญัติของกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญาของสาธารณรัฐประชาชนจีน หากหญิงสาวมีหลักฐานใหม่อื่นๆ ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ สามารถมอบให้ตำรวจ และตำรวจจะดำเนินการสอบสวนตามกฎหมาย หากเสี่ยวอี้ไม่พอใจกับการตัดสินใจที่จะไม่ฟ้องคดีของตำรวจฉางหนิง เธอสามารถนำหลักฐานไปยื่นกับองค์กรอัยการ เพื่อพิจารณาคดีได้ ลงนาม สำนักงานความมั่นคงสาธารณะ เทศบาลนครเซี่ยงไฮ้ สาขาหนิง วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปีคศ สองพันยี่สิบเอ็ด จากนั้นวันต่อมาเสี่ยวอี้ได้โพสต์ตอบรับว่าจะส่งหลักฐานให้ตำรวจทั้งหมดอีกครั้ง แต่ชาวเน็ตจีนก็ออกมาตั้งข้อสงสัยว่าเสี่ยวอี้บอกไม่รู้สึกตัวและไม่ได้สติ แต่เธอตามหาคนขับรถและรู้เบอร์คนขับรถได้อย่างไร รวมถึงเสียงที่อัดเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วย แต่ข้อสงสัยเหล่านี้ยังไม่ถูกทำให้กระจ่าง ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ได้ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งใช้ชื่อว่าหลินลี่หานออกมาเปิดเผยว่าเขาคือแฟนเก่าของเซียวอี้ และเป็นเหยื่อคนหนึ่งที่เคยถูกหญิงสาวคนนี้หลอก โดยมีลักษณะเหตุการณ์คล้ายกัน แต่หญิงสาวใช้อีกชื่อว่าหมี่หลัน ครั้งแรกที่ทั้งสองพบกันยังคงเป็นความสัมพันธ์อันดี จนกระทั่งทั้งสองมีความสัมพันธ์กันครั้งแรก หญิงสาวกล่าวหาว่าฝ่ายชายบังคับ คล้ายกับสถานการณ์ของเฉียนเฟิง แต่หลินลี่หานต่อสู้คดีในชั้นศาลและเป็นฝ่ายชนะ เรียกเงิน สาม ล้านหยวนจากหญิงสาว ในระหว่างการพิจารณาคดีครั้งที่สอง หญิงสาวร้องไห้ทันทีที่ปรากฏตัว โดยบอกว่าเธอเป็นโรคซึมเศร้า ทางผู้พิพากษาและทนายความเห็นใจเธอและกลัวว่าเธอจะทำร้ายตัวเอง หลังจากพูดคุยต่อรอง ลินลี่หานจึงยอมลดจำนวนเงินที่ชำระ โดยตกลงที่จะรับเพียง หนึ่งจุดสาม ล้านหยวนเท่านั้น นอกจากนี้ฝ่ายชายยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า หญิงสาวเคยหย่าร้างและมีลูกแล้ว เด็กอยู่ในวัยประถม และได้รับการดูแลโดยพี่เลี้ยง เขาถูกเลี้ยงไว้ในบ้านเกิด โดยฝ่ายหญิงกลับไปหาเขาปีละครั้งเท่านั้น และล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ช่องหูหนานประกาศยุติบทบาทการร่วมงานกับเฉียนเฟิงอย่างเป็นทางการ สาเหตุที่ทางช่องชี้แจงคือ การมีภาพลักษณ์เชิงลบ และปัญหาพฤติกรรมส่วนตัวขัดกับกฎระเบียบที่เพิ่งลงนามปฏิญาณไป จากนั้นไม่นานเฉียนเฟิงก็ได้ออกมาอัปเดตเว่ยป๋อทันที ว่าขอถอนตัวออกจากรายการ Day Day Up ขอบคุณทุกคนที่ดูแลและให้กำลังใจมาโดยตลอด ต่อจากนี้ให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายต่อไป ดูท่าแล้วศึกครั้งนี้คงไม่จบลงง่ายๆ ถ้าตำรวจไม่สืบให้กระจ่าง ก็จะคืนความเป็นธรรมให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้เลย มีแต่จะเจ็บตัวกันทั้งสองฝ่าย หวังว่าคดีนี้จะสรุปได้ภายในเร็ววัน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม รับฟัง และติดตาม สวัสดีครับ